ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ມື້ນີ້ເຮົາກະຊິພາທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ລູກບ່າວອາເນາະ ມາຮັບຊົມທາງນີ້ເບິ່ງເຂົາເຈົ້າເຮັດຫຍັງກັນເນາະ. ອ້າວ ພໍ່ເຖົ້າມາແລ້ວບໍ? ອີ່ແມ່ມາພີ່ນ້ອງ ແມ່ຕຽງມາ ເພິ່ນມາຫຍັງ? ເອົາຫຍັງເລີຍແມ່?
ເອົາປາ ເລືອກປາໂຕໃຫຍ່ໆ ແລ້ວແມ່ຈະ
ປາຫຍັງ?
ປາ
ປາເຂັງ
ປາເຂັງ.
ອໍ ຫອຍນີ້ສ່ຳຊິເອົາເນາະ ຫອຍນີ້.
ແບ່ງເກັບໃສ່ຖ້ວຍໜ້ອຍ. ອ້າວ ອັນນາງ ຕອນນັ້ນແບ່ງກໍເອົາຢູ່.
ຫາງົມເອົາໃນໂຕມັນຫຼົ່ນນະ ໜ່ວຍໃຫຍ່ກວ່າ.
ນີ້ເດ້ ນີ້ ນີ້ ຫອຍນີ້ ນີ້
ແມ່ນ ເອົາອັນໂຕມັນຢູ່ໃນດິນນະໜ່ວຍໃຫຍ່ ໂຕມັນຈັບນະໜ່ວຍບໍ່ໃຫຍ່.
ຢູ່ພຸ້ນນັ້ນ ແຖວນັ້ນຫຼາຍຫຼາຍໝູ່ເອີຍ ແຖວກ້ານພ້າວນະ.
ນີ້ໜ່ວຍໃຫຍ່
ມາໃສ່ລາບເທົານະແມ່ນີ້.
ໃສ່ລາບເທົາ.
ເອີ.
ຊ່ອຍເກັບຊ່ອຍຫຍ້າ.
ຈັກມັນມາໃສອີ່ແຫຼະ ມັນແບບມັນຫຼາຍເລີຍແຫຼະຫອຍນະ ໂພດມັນຫຼາຍເລີຍ.
ມັນບໍ່ມີຄົນກິນຄົນຫາຄືຢູ່ບ້ານເຮົາ.
ເອີ.
ບ້ານເຮົານະ ຜູ້ໜຶ່ງຫາ ຜູ້ສອງຫານຳໝົດ.
ມີຫຼາຍເອົາໄປຂາຍນະ.
ເອີ. ຜົມລົງໄປຂາຍຕະຫຼາດ ໄປຂາຍ. ຍາມແລງໄດ້ຂາຍດີ. ຫາກຢູ່ບ້ານມັນບໍ່ຄ່ອຍມີເດ້ເນາະ ຢູ່ບ້ານເຮົາ.
ຈະຢ້ານປິງຢູ່ແມ່?
ຢ້ານຫັ້ນແຫຼ້ວ.
ຮະ? ຍັງໃສ່ຄາຢູ່.
ໂອ້ຍ
ມັນບໍ່ມີ.
ຖາມແມ່ດອງຢູ່ ບໍ່ມີບໍ່ແມ່ດອງ ບໍ່ລາວອະ.
ມີຫຍັງແຫຼະ?
ອັນ ຄັນວ່າມີໂຕນັ້ນລະບໍ່ລົງໄດ້.
ມີຫຍັງ?
ປລິງ
ປລິງລົງ ຈະຫູຍປລິງຢູ່.
ໂອ້ ມື້ນະເອົາໝູລະເຫັນປີງ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງເນາະ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ตอนไปเอากระปูให้แบ่งนะ
บ่มีปิงสิมีไส
เฮ้ยอยู่บ้านบ้านนะเจ้าบ่ได้เห็น
อยู่ไส
ปีงอีหลี
อยู่ไส
เจ้ากระทาเอามุง
เห็นอยู่ไส
อยู่บ้านนะมง ตัวไปเห็นกระปูหน้าตัวอันกวางๆนะตัวเอาแม็กเลี้ยงงัวนั่น
อืม
มันมีอีหลี เขาเห็นปีเขากระยะเขาอยากมาเขาเห็นงูนำ
อ๋อปิงนะโม
โอ้แม่ตัวเจ้าเล่นเขามันเสีย
เสียไปไส
เอาป้าอยู่นี่มันก็เสียตลอด
หาเบิ่งดี จะลงหมองไว้บ่
คือก็เขาป้าไว้นี่แหละ มันก็เสียเลย
ปลาดุกแม่เฒ่านี่ เมิดบ่แม่
มันน่ะลงอ่ะจักลงน้องไม่ได้
ลงน้องหรือคนหลักนี่หูพี่น้องนะ
อย่าไปตัวหยาหยาสิแลน มันมีโตหน่อย เอาเบ้ มันโตหน่อยมันยังบ่ได้ใหญ่
ปลาเค็งพี่น้อง
นี่
อืมปิ้งมันๆเลยเนี่ย แซ่บปลาเค็งนี่พี่น้องเอ้ยสลับไก่
ไปก่อน
จังหยาอยู่ใช่ไหม
หนักเดียว
เออ
เกี่ยวหญ้าก่อน
เจ้าหยาให้งัวงัวอยู่ใช่งัวอยู่พุ่นอยู่หน้าทุกพุ่น
เออ
จักโตล่ะ
ยังสี่
ยังสี่บ่
เออเอ้า สี่
อืมแม่เฒ่าเราสิไปกันพี่น้อง
ตอนนั้นมันมีหาโต
ก่อนเด้อ
โดย
ว่ามันมีหาโต อุ้ยไอโฟน13โบแม็ก โอ้มันไม่ต้องเอาไว้มันก็เสีย
จะเอาไว้ใช่สะ
สีเขียวนะป้ามันก็สีเขียวนะ
อืมบ่แม่น จะไปไว้ใส่
มันก็ป้ามันนี่แหละ
นี่นะพี่น้องเอ้ย
เสียมันก็เปลี่ยน
หอยอะหลายหลายเต็มลำ ลำใหม่
โอ้ยมาผัดมาได้หอยพี่น้องโอ้ เดี๋ยวมือใส่ลาบเอา
ว่า
จะสิเมื่อแล้ว
เมื่อแล้วมีบ่เมื่อนำ
เจ้าต้องไปตลาดน้ำเฮา
ไปหยัง
ยางลงไปซื้อเอาแบบจับ
มันไปซื้อหยัง
ซื้อ
ยกนะแม่ นี่นะนี่ตัวใหญ่ๆนะนี่นะ
แม่ ได้ยินบ่ร้านเจ้าว่านะ
นี่ตัวใหญ่นะฮะ เออ
ให้ยะ
บ่เอาหอยอันนี้เอาแต่หอยจูบ
เออ
เออ
มีว่าไอ้ไก่มีว่าให้อานางลงไปตลาดน้ำข้าวไปซื้อหมูกระทะซั่น
อืมมันสิมีใช่หมูกระทะในตลาดอะ
ลงอยู่ไปซื้อเอาอันนั้น ไปเอาปลาหมึก
ไปยังมันเด่นมาก
เพิ่นอยากกินหมูกระทะ
ไป
เด้ อีแห้งนี่แหละ
โอ้ย
อยากกินหมูกระทะเลย แม่เลยสิไปซื้อเอาอันนะเอาปลาหมึก หมูสิมาซื้อเอาอยู่บ้านมันจึงสด
ซื้อเอาเลยตี้แม่ชุดหนึ่งอะ
ไปยังไงมัน
ชุด55ในห้างนะ พร้อมน้ำจิ้มโอ้ยแซ่บ
งานใช้
ห้านนั้น ก่อนเฮาลงซีเด้ ลงไปมันสิมีอัน
เออห้านละน้อยแล้วบ่
เออนั่นแหละ
น้อยแล้วเนาะ
เออนั่นแหละ แซ่บอยู่หั่นน่ะมาเอาไปกินอยู่ห้านมันประจำดอก สุดหนึ่ง55
สุด55,000
เออ
ให้กูไปซื้ออันนั้นอันนี้เนาะ
เออ
แม่น
ซื้ออะไรเขาให้พักอิหยังก็ให้ครบเบิด
แม่นแม่นแม่น
ซื้อจากสองสุดน่ะก็เหลือกินแหละ
ล้างมือ
ทุกเจ้าน่ะ
ปลาก็ได้บาทนี่
อืมปลา
ตัวใหญ่ๆ
มีปลาเค็งมีแต่แม่ใหญ่ๆ
อืม
โอ้ยอยากมีหมองเลี้ยงเด้เนาะไปปล่อยเลี้ยง
อ้าวก็มีมันยังบ่มี
เฮาหันดีบ่มีหมอง
อ้าวเจ้าก็ซื้ออ่างมันมีอ่างแบบอ่างว่างบนบกเนี่ยมันว่างไว้แถวเดินก็ได้ มันมียางเขาขายด่างเท่าไหร่วะด่างละแสน200,000ปลายเนี่ย
อีหยังล่ะ
ก็
บ่อนเลี้ยงกบเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังก็ได้
เออ เจ้าสิเลี้ยงหยังก็ได้อ่างซ้ำนี่เลยแม่ซ้ำนี่แหละ มันมีขายใน Facebook น่ะเจ้า เก็บเงินนั่นโลดโฮมเงินซื้อโทรศัพท์โลดเขาจะพูดนะมันมีทุกอย่างหรอกใน
เออ
Facebook น่ะ
แม่ก็อยากได้อันนั้นแล้วเดี๋ยวนี้แม่จังว่า รออยู่ได้เล็กได้น้อยก็โฮมไว้อยู่ได้นี่ สิไว้ซื้อโทรศัพท์อยากเบิ่งหยังก็บ่จักอยากเห็นหยังก็บ่ฮู้นำหมู่เนาะเชยเฮ้ย มีแต่ว่านางเบิ่งให้แน่เขาก็ไปเวียกไปงานแล้วก็บ่ได้จักนำเขาบัดนี้ก็อยากได้เป็นของตัวเองอยากเบิ่งหยังก็สิเขาเบิ่งแบบนี้นะ
อืม
ความคิดแม่นะการเฮ็ดหยังบ่เป็นก็เขาเบิ่ง YouTube อ้าวก็ใครแน่แต่ว่า สิลงไปหางมหอยอีกตื่ม
ยังบ่พออยู่บ่
ยังบ่พออยู่ ไป
ได้หลายอยู่เด้
หลายเนี่ย
อืม
นั้นจะเบิ่งกว่าผู้
กินเบิดซะบ่
กินบ่เบิดเอาเนาะเอาเมื่อ
ผู้แนมแนม
อืม
ไรมันก็สิหนาวได้
เอาเมื่อลายค้างไว้เฮิงมันก็จ่อย
อืม อืม
เอาไปถิ่มลงหน้าขาวเฮามันเด้
บ่แซ่บ
<laughs> ลูกมัน
มันก็ไปเบิดคือเก่า
คันนั้นคันอ่ะคันเลี้ยงเนาะ คืออยู่อ่างเลี้ยง
บ่แม่นน้อง
ไปเลี้ยงเลยแม่คันจะเลี้ยงอะซื้อให้โลดเลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงหยังก็ได้เจ้าเลี้ยงไง มีอ่างบกอ่างน้ำนำ อ่างบนบกอ่างบนน้ำ คันไม่อ่างบนน้ำอ่างอยู่น้ำมันก็สิมีอะนะ มันก็สิมีเป็นอัน เป็นแง่งเป็นตะข่าย อ่างบนบกมันก็สิ กันน้ำบ่ให้น้ำออก แต่มันมีหม่องเป่งน้ำอยู่
บ่ล่างก็มีอ่ะ
พี่ตี้มาล้างกอกพี่แม่
โอ้ย
โอ้ยหลายหลายพี่น้องเอ้ย
เสีย
ท่านผู้ใดอยากกัน ได้หอยเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะ
หยังลูก
เบ็ดเฮามันเสีย
อ๋อบ่ฮู้นำเจ้าแล้วเจ้าไว้ไสเนาะพ่อก็บ่ฮู้นะ
ป้าไว้บอนจะไว้
เออคันมันเสียแล้วก็บ่ฮู้นำแล้วพ่อบ่ได้เอาไปเนาะ
ที่ผมจะทำไม บ่แม่น ป้าไว้มันก็เสีย
เอาเจ้าคือป้าซะกันว่ามันเสียตลอดเจ้าคือป้าไว้
เจ้าหาที่หาปีบ่
อืม
ມື້ໃດເຈົ້າຊິ 50?
โอ้ย
ມື້ໃດเจ้าสิ 56 ປີ ໜ້າ
ปีหน้าพุ่นแหละ โอ้ย
เจ้าเด้มึงได้สิ60ซะมาหรอกฮะ
ປີ 2050 ລ້ານ
อย่าแนมกูเด้อหมาตัวกูก็ย้านมันคือกัน
ย่านยังนะ
ย้านหมาตัวนี้
โอ้ย
อย่าเก็บหอยลงน้ำ
หมานี่มันแน่
โอ้ย
อย่าไปใกล้นั่นที่แหละ
อย่าเก็บหอยลงน้ำนี่ว่ากองอยู่นี่นะเอาขึ้นมา
มันโมโหอย่าไปใกล้มันเจ้าไง
มันแน่หนา
บ่ลืม
เออ
ยาวกี่นะ
เฮามาเฮายังโอ้ยย้าน
เจ๊
คันคนเจ้าของเฮือนบ่อยู่นำนี่มันเห่าบ่หยุดอย่างนี้ได้
เออวะ
นางนางนาง
จุมเฮามายังว่าเอาปลาน่ะจน
มาบ้านเลยแหละเดี๋ยวเจ้า <laughs> มาตอน
เอามานะ
เออมันได้นะนางนางเออมันแน่หนาตัวนั้นนะ
อย่าไปใกล้มันออกมาหูอยู่มา
กองอยู่
ออกไปไม่นั่งอย่าไปใกล้มัน
ข้าวนะ
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะ
น่า
พบกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องเนาะ
แมวนะมันหลง
อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนพี่น้องเด้อมาหาหอยพี่น้องมาเอาหอยอีเมลเราจะมาหอยมาใส่ใส่หลายทะเลเนาะ
ใหญ่อยู่
ทะเลน้ำจืดพี่น้องใส่หลายทะเลน้ำจืด
เห็นแล้วโตมัน
ก็คือเท่านั่นเองเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็ชีบ่ฮู้จักเท่าสักบ่จักเท่าสิเป็นคือสาหร่ายพี่น้อง
เหลือซ้ำได้ก็เก็บ
อยู่ในน้ำเนาะสิใส่หอยเนาะผู้ใดบางคนก็เขาใส่ลาบ
ฝากไปนั่น
บางคนก็ใส่
อันน้อยอันใหญ่อันที่ใจน่ะก็เอาลงมา
ปูปลาเนาะแล้วแต่ที่เขาอยากใส่เนาะ
ก็โคตรหลาย
อันที่ก็มีก็ที่ขาดบ่ได้ก็คืออันหมักแข้งพี่น้องนะ
3 ปีบอก
กาบเท่านะ
แข้งก็มาแรกเก็บมาว่าเตรียมเมื่อก็มา
อันนั้น
เอาล่ะพี่น้องสมาคมน้องพี่น้องเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะพี่น้องเนาะกราบสบายดี